สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง JK0088 นะครับ อันนี้บักเฟส ID เก่า เพราะว่า ID ใหม่มัน คือผมแบบ ผมของเก่ามันก็พัง ของใหม่มันก็เหี้ย กูก็เลยหาตัวเลือกตัวละครยังไม่ได้เลย กูจะเลือก skin สัตว์ กัสกูเลือก skin บทได้หานี่ก็ด้วย อัดยัง อัดอยู่ อัดอยู่ อัด ออยอูยูยูไม่เอกอยู่ อัดอยู่ คือไอเฟซกูขอข้ามอันนี้เลยแล้วกันนะ ทำไมถึงผมถึงไม่เลือกของจริงไปเลย มันรอนาน เย่ผมจะได้เล่นภายในไม่ช้านี้แล้วมอนนี่ กัส1337โอเค เดี๋ยวผมขอไปเล่นกัสก่อนนะ ดูไอเฟซก่อนดีกว่าว่า YRRT Y <laughs> ไอเฟซเอ้ย มึงรู้ได้ไงว่ากล้องกูอยู่ตรงเนี้ย YRRT หาไม่เจอว่ะ เสร็จแล้วเฮียอะไรวะ YRRT คนไหนวะ YRRT อ๋อ เป็นกัสอ๋อเหี้ยอยู่ดี อยู่ดีกูก็โดนสุคุนะจัดการ YRRT เล่นเป็นตัวเหี้ยไอ้แบรอยู่ดีกูก็ตายเนี่ยเหี้ยซูคุนะโคตรขี้โกง เอามาทำไมวะ งั้นกูเล่นทูไทม์นะไอ้เหี้ย เออ แล้ว killer มันเล่นอะไรล่ะ YRRT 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 มันอยู่ไหนนี่เฮีย YRRT กูทำไมกูหาไม่เจอนี่เชี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่กับ อ๋อ นี่ไง นั่นครูคิด แล้วก็ โอเค พี่เจขี้โกงจัด เอ้า YRRT หาย นี่ไง เพื่อนผม บักหาเฟซ ID เก่า โอ้โห ID เก่ารอนะเนี่ย หึครูคิด มาดูไอเฟซกันนะครับว่ามัน react ยังไง แล้วก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเล่นวิ่งไล่จับกับบักหา โอเคแล้วครับ จบไปแล้ว แล้วผมหาเฟซไม่เจอเฟซหายไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองพิมพ์ว่าคนไทยรายงานตัว ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ ฮ่าลงมาอย่าเพิ่งขึ้นอ๋อเหี้ยกูทำเหี้ยอะไรวะ มิสเตอร์ดอลโอ้ จอห์นโจงั้นกูมาทำพิธีตรงนี้แล้วกันเอาไอ้เหี้ย เฮ้ย กูทำแล้วมันไม่ติดไอ้เอ้ยเอาไอ้เหี้ย recharge อีก ตอนแรกมันยังไม่ recharge ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเคแฟงจิ้มไปหนึ่งแป๊ะ โอเค ไอเฟสเล่นแขกใช่ไหมต้องหาแขก ก็เห็นแขกก็มีอยู่แค่คนเดียว อย่าบอกนะว่าไอเฟสออกเกมโอ้ยกูระเบื่อไอ้บักหาเฟสจังเลยนะ อ๋อ นี่ไง กูเจอแล้วแขก มันอยู่ไหนของมันวะ แฟง คือกูทำมันไม่ได้อะ ไอ้เฟส เอ้า กูหาไอ้เฟสไม่เจออีกแล้ว ยังงงเลยตรงชื่อเนี่ย ไอ้เหี้ย มา ไอ้เหี้ย เสือกไม่โดนอีก โอ้ย ไอ้เฟสหายว่ะ หายจริง ไอ้เหี้ย หายากจัด ป้า ไอ้เหี้ย มันไม่เห็นจะสตันด้วยเนี่ย เปิด hitbox hitbox ก็ใหญ่ใหญ่เลย เอ้า ที่กูแทงทำไมมันแทงไม่เข้าวะ เหี้ย มันจับแขนละ เอ้า เหี้ย กูยังไม่ได้ทันต่อยเลย แน่จริงก็จัดการกูดี เหี้ย แน่จริงก็จัดการกูดี แน่จริงก็จัดการกูดีอะ ฮ่าฮ่า โอ้ย กูเจอไอ้เฟสละ ไอ้เฟสมันตายละ เออ ไอ้เฟสมันตายแล้ว ไอ้เฟสเลือดเหลือหนึ่ง กูเลือดเหลือหนึ่งเนี่ย เอา ก็ต้องเลือกใหม่เลย เอาเหี้ย เสือกไม่โดน เอา ไม่โดนอีก เบื่อ ลองพิมพ์ว่าคนไทยรายงานตัวหน่อย คนไทยรายงานตัว งาน คนไทยรายงานตัว ต่ออัวตัว คนไทยรายงานตัว เฮ้ย มีอยู่กันแค่เนี้ย เนี่ย แล้วทำไมตอนแรกมันไม่ดีเลยวะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย